ไปพี่น้อง บืนได้บาดนี้ <laughs> ซาเล้งลากเครื่อง เครื่องอุปกรณ์ พวกมันแน่ เอาไปปลูก บ่ได้สุกเลย น้ำก็จะหนักพี่น้องเอ้ย ขับมือเดียวเลยพี่น้อง หนทางมันก็แคบแน่ จะพาแม่งุ้มหัวได้เลย
สบายดี สบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วเนาะกับช่องสาวแหล่บ้านนา 01 พี่น้อง คือเก่ามื้อนี้นะมาไฮ่ <laughs> มามื้อนี้นะพี่น้อง มาหลายคนเด้อ ทีมงานเฮาเยอะแยะ เทิงอันขุดควายตูน เทิงปลูกไปนำ ขุดไปนำเนาะพี่น้อง มันจั่งบ่เสียเวลาเนาะ มื้อนี้ก็มาหลายคนแน่ละ ซอยกันเฮ็ดเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงอยู่พี้ได้มื้อนี้นะ เตรียมอุปกรณ์เฮามา มากับสนีนายพี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นนั่ง ขาตะหมอบตอบขา กินยาก่อนเพิ่นว่า ยาแก้ไข้แก้หวัด
กินข้าวป่าข้าวดงเด้อ
มีข้าว นี่พี่น้อง ขุดควายตูนคือเก่าเด้อ <laughs> วานนี้เอาขุดมาแล้วมันแดดแฮง มื้อนี้ก็คือสิแดดแฮงคือเก่า เอา อันนี้มันเฮาพันมาเทื่อละน้อยเนาะพี่น้อง พันแช่น้ำยา แล้วก็มาปลูก
มันแกะออกมาเบิ่ง
แกะดู ซะนี่ พันมาเทื่อละน้อยเนาะ เพราะว่าย้านสิว่าขุดคุ้มบ่ทัน แต่ว่ามื้อนี้คือว่าหลายคนอยู่ได้ เบิ่งลำมันคือสิบ่พอ <laughs> เอาว่ะ เหลือบ่ เดี๋ยวย้านว่าซุมเจ้าขุดไว้ ปลูกใส่โลดโพดนี่นะ หัวมันจั่งใหญ่เด้
เบิ่งเป็นอยู่ตัวทั้งขาวทั้งปลาย
เป็นกันเคยปลูกนำป้าแก้วอยู่
เออ เห็นบ่ มันเป็นการ เห็นบ่
เออ เดี๋ยวเอาทางนี้ลง เออ เอาทางนี้ลง อีพอตัดสัน
แซ่ เจ้าแซ่ไป
แซ่น้ำยาเด้ ก็จะเอาแซ่ยาปลูกพืช ฮะ
ปลูกบ่สั้นปลูกนอน
สั้นก็ได้ แล้วแต่
บ่สั้นหัวมันดักเขาว่า
ลอยๆ หน่อยหนึ่งเพียง
บ่ใส่คุ้มนั่นเด้อ สองคุ้มน่ะบ่ใส่ เออ สองคุ้มน่ะ นอน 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 สีเอียงๆ เสลียง เสลียง เออ เฮ็ดแบบนั้นน่ะ เห็นบ่ อีแหลนเฮ็ดน่ะ เออ เฮ็ดแนวนั้นแหละ เออ ทางใดได้ เอาทางกกลงได้ มันบ่เป็น เออ เบิ่งเด้อ ไม้ไว้น่ะ เออ เออ โตอยากเฮ็ดไปทางเดียวกันก็เฮ็ดทางเดียวกันกับแหล่ก็ได้ เออ เออ เสลียงเอา เออ นี่สีไปโลด เสียบเข้าโลด เห็นบ่ อีแหลนเฮ็ดน่ะ โตละใส่แฮงบักใหญ่ก็ได้
เสียบทางหน้ามาทางหลัง เออ เสียบทางนี้ไว้
<laughs> เบิ่งให้เด้อแหละ ทางมันน่ะ
เห็นลำมันหลาย
ปลูกสอง
พี่น้อง ปลูกไปปลูกมามันเบิด ได้น้อยหนึ่ง ส่วนซุเพิ่นน่ะขุดเนาะ แล้วเฮาก็จูดตอไปนำ ตอมันหลายเนาะพี่น้อง จูดตอจูดไม้ไปนำ กวาดไปนำ ซะนี่เป็นมือกวาด <laughs> ซะแหละแม่นคนจูด นี่
ไป ตาทั้งสะแหละ ขุดควายตูน
ขุดควายตูนได้ไหม มัน ลำมันเฮาตัดมาบ่หลาย เฮาปลูกแล้วแต่เช้าๆ เลยพากันขุดควายตูน เฮาขุดซอยกันจังแล้วว่า ขุดมาแต่พุ้นเด้อพี่น้อง ฮอดพี้ละ
นี่ผลงานเฮามื้อนี้ อู้ เก่งหลายๆ
ตกหลายเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ข้อยก็คือสิล้มแล้ว เมื่อย
เมื่อย เอาแฮงเลยพี่น้อง มีป๊อกกะอูแล้วเด้อ สู้ๆ สู้ๆ มีป๊อกว่า
สติ สติ
ไปควายใหญ่พี่น้อง จังหัวใหญ่ ควายใหญ่จังหัวใหญ่
ควายตูด พาแม่ยายปอกแหน่
เมื่อย เป็นจั่งใด แม่ยายปอกน่ะเมื่อยแล้ว
ไหวบ่
บ่ไหวแล้ว มันแดด แดดหลายพี่น้องเอ้ย
คันเมื่อยแฮงคือบ่พาเมื่อยจักเทื่อ
เมื่อยเบิดเลย
ยังบ่ทันฮอดมือ อดเอา
เมื่อยเบิดเลยจู นี่แต่กูเมื่อยเลย มีแต่ผู้เมื่อยเบิด ผู้ใดก็ได้ เบิดมัน
เอาแนวโบนะ บ่เมื่อยได้ บ่เมื่อย
บ่เมื่อยได้พอดี
เออ บ่ได้เมื่อยดอก ส่ำนี้ธรรมดาดอก
บ่ฮ้อนบ่เอาเนาะ
อากาศก็ดีเนาะ 21 องศา
อาจสิล่มแล้ว บ่ได้เมื่อย
เฮาเริ่มต้นแต่ 7 โมง ตอนนี้ก็คือ 11 โมง 17 นาที ใกล้สิสุดแล้ว ใกล้สิถึงเวลาพักแล้วพี่น้อง อีกนิดนึง
พานแล้วเฮาสิไปตำ
ตอนนี้ยายปอกกำลังสิแต่งอยู่ครัวกิน
30 นาทีก็ได้
เขาสิบอกเจ้าให้ เชื่อบ่
ไป
เอาไหน
ไป ไปทำกันเลย
อยู่กับบริเฮ็ดเพียงดอกที่เจ้าไป
ถึงเวลาเตรียมอาหารเพล ถ้าอันสุเพิ่นขุดไปตูนแล้ว ยังอีกหน้อยหนึ่ง อีกสักสองสามแถวก็น่าสิแล้ว
น้ำก็เบิดบาดนี้
น้ำกินเบิด น้ำใช้กะบ่มี
ต้องใส่ เอาถุงยางห่อมือนี่นี่อ่ะ มันเปื้อน
พานเปื้อนแล้วก็ฟักหมากหุ่งแล้วบาดสิตำ
กินในดงในป่ามันแบบนี้แหละ
โซยพาอาหารเพลแล้วเราก็กลับบ้าน เมือบรรทม มา ซอยแล้วบัด หมากหุ่งเฮิมที่สุด และไอเทมในอาหาร คือเก่า ปลาแดกฝาเหลือง
<coughs> เบิ่งนะ ที่ขีดนี่ นี่เทิงผ้าน้อย เอาผ้าน้อยนี่เจ้าว่าเขาว่าจังเนาะ ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งจ้า เริ่มเลย
ว้าย ว้าย บ่ได้
ยังบ่เข้าบ่
คือมี
แนวมันเถอะมี
คือมีซอย
หาก็จะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหมากไฟ หมากไฟหั้นได้สุก ชับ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  มีบ่ มีบ่ หาเขาจะเบิ่งบั้งไฟก่อน หมากไฟเด้อ บ่แม่นบั้งไฟ หมากไฟ เป็นหมากไม้ป่า หมากไฟดง นี่ ทันได้สุก แซ่บแซ่บ บ่ได้กินเฮิงหลายปีแล้ว บ่เคยเห็น เออ บ่เคยเห็นว่า บ่ได้เห็นเฮิงละ นี่ เดือนหน้าน่าสิสุก
บ่ได้เข้าป่าจักเทื่อ เพิ่นบ่เห็นกกบั้งไฟ
ได้เห็นกกบั้งไฟ บ่ได้กินเฮิงละ ตั้งแต่ยังเป็น แต่คราวยังน้อย ตอนนี้ก็ทันได้ใหญ่ดอกเลย บั้งไฟอะบ่สุกซ้ำ มาเทื่อหน้าต้องได้กิน นี่หมากนัดน้อยนำ หมากนัดน้อย
สวนเก่าเด้
สวนเก่า
สวนเก่า
สวนแต่คราวบรรพบุรุษ นี่หมากนัดน้อย บ่มีแนวใหญ่จักอย่าง บ่มีแนวกินได้
นี่แหละ ออกมามันขี่รถขึ้นมาเอามา มาประกอบ
อ้าว นี่ก็กกหมากไฟบ่ เออ มีสองกก เฮียงกันอยู่ มาจ้า ต่อ ไม่ได้ปอกผัก จุบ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  เด้คือเพิ่นแล้วแล้วบ่
แล้วแล้ว ชุดแล้วบ่ ล้างมือแล้วก็อันนี้เอาจักอยู่นะ
แล้ว สุดแล้วข้องหนึ่ง
ขี่รถให้เพิ่นไปเอาให้ เอาไป
น้ำอีจ้า
นี่ไง นี่ก็น้ำ
มาพี่น้อง
เอามาแต่ทอง เอาถุงยางมาใส่ดู
แค่นั้นได้
จนบ่ได้ล้างมือ มึงแน่กลัว
แม่มึงอื้อบัดนี้
หวาน
หวานแหละ หิวข้าว
หิวข้าวแล้วตอนนี้นะ
แม่มึงอื้อ มียาแก้วมาให้ปลูก
นี่
มาให้ปลูก
มื้ออื่นสิปลูก ว่ามื้อนี้บ่ไหว อาจสิล้ม
พี่น้อง คือฝนสิตกเนาะ
แม่น
เอารถมันขึ้นไปเอารถ
มื้อนี้มือน่ะ พุดน่ะ มือแตก
มือแตก
โตบ่สิตำนะ กันบ่ตำนะ
ตำก็ได้ให้ล้าง
ตำเบิ่งกินนะจ๊ะ เนี่ยเอาอะ
เอาตัวแห้งแล้วกลัว
มา กลัว สาวแหล่ขึ้นมาตำได้บัดนี้
เฮ็ดได้จัง
มือเหลืองให้เลย ถอกฟ้าน้ำตก
เผ็ดปานใดเนาะ อยู่ป่าเก็บน่ะเก็บกระเพาะ
เอาแบบบ่เผ็ดหลาย
เอามีรสชาติเผ็ดหน่อยหนึ่ง
ตำก่อนแม่ผักเทียมเอามาอยู่
บ่แซ่บแหละ
ล่มแล้ว โอ้ย ล่มแล้ว เย็นเด้
แห้งเด้
พวกบางนัดกันในว่าตัวไว้ได้พุดออกบ่
เกิดมันข่อยเป็นวินเลย
โอ้ เมื่อยแห้งนี่เนี่ย คนหลายเทื่ออยู่
เอาไปก็ขุดออกกูแล้ว งามๆ บ่รู้ว่าล่ะ
ผักเทียมเนาะ
กินข้าวแล้วมั้ง บ่ง่าย เดี๋ยวยังบ่ทันได้ขึ้นบ่ได้เลอะบ่ได้
บ่ได้ขึ้นได้แหละว่าน่ะไปกินพ่อเพิ่นว่าไปน่ะแม่ไป
มา เริ่มเลย ใส่ชูรสเล็กน้อย
ตามเลย
ตาม เอามาใส่มันเหม็นน่ะ ป้าหันแล้วนะ มันก็ได้
มาซูมใกล้ๆก็ได้ สนี่มือกล้อง มาซูมอยู่ครกดู มาซูมอยู่ครก
โอ้ย สิล้ม สิล้ม
ใช่ ใช่ นี่เสียบหมู
นี่
จุก จุกอันเห็ด เนื้อเจ้า อันนี้แหละ กินนี่แหละหมูนี่
มะเขือเทศ ของแม่ยายน้อยเด้น่ะ เพิ่นเอามาให้
เอานบมือแม่
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ เออ นั่นแหละ
มะเขือเทศ
เด้ น้อยเด้บ่ใส่ว่ะ
ว่าอันใหญ่น้อยมันอยากเละ
เห็นเลย ปลาจุ๊บ
เดี๋ยว
งัวมันบ่ยอง มีแต่คนนั่นแหล้ว มักนัดนั่น ยามนั่นเอาหู บัดมันยามนั่น ยามเห็ดออกนั่น
เอาเนาะ กะยองคือกันแหละ
เนี่ยมาของแดงดู
เหมือนเดิม
แกทำให้มี
ปลาเหลือง
ลืมบ่วง อ่ะ ใส่เลย มาซูมใกล้ๆ
แดงนะ
มาซูมบนโคก
แกทำให้กู
ปลาแดกฟ้าเหลืองจ้า เก่า
ไงเพื่อได้เป็นถ้วย
นั่น
ว่าแล้ว
แม่ยายป๊อกลืมบ่วงบัดนี้
ข้อยคือสิกินนำบ่ได้ดอก ใส่ปลาแดก ข้อยพอดีบ่ค่อยไปกินปลาแดก
มีหยังเอาเด้อ
โต๊ะไฟเลยนะ แม่นบ่
แม่นแล้ว
หมามันน้อยเท่านั้น น้อยเดียวหนึ่งหมามัน
แต่หลายปีแล้ว
มันออกแล้วแหละ แหนงไผ่นี่ เบิ่งนะ
มีจะป๊อกลืมบ่วง
เมนูพวกเอาถิ่มเลยว่าจัก
นั่งพี่น้อง บ่อย่าเปิดเพลงเสียงดังเด้อ
แดดพักนี้เนาะ
น้ำบ่หลาย คอยบีบได้ เพราะว่ามือแตกนะ
จับเสียมจกของจับค่อยๆนะ กำแน่นๆ มันจะมือจะบ่ฟู
อ้าว มันถือกันต่อ มันกระเดิน เดี๋ยวมันจับ
เออ เนี่ย จับเผ็ดปรีมือปลุดปลิด
เดี๋ยวจะฮอดเที่ยงกันตอนนี้
จับอันนี้บ่ครึ่งมันสับ เวลาสับต่อมันก็ปุ๊ด
จับแน่นๆ มันจะบ่แตก
โคตรแสบเลยพี่น้อง
จับค่อย
ทอปมือทอปตีนนี่กูสับปุ๊ดปุ๊ดบัดเดียว
มา เริ่มเลย หยอกแหยกหยอกแหยกพี่น้อง ลำสาละวันหยอกหยอก
หยอกหยอกสาละวันหยอกหยอก อันลุยได้ไปหาเนี่ยมาให้คนละ
มายืดบ่อยากแกมาทางใหม่ นี่อันนี้นะ
สิ่งกันเด้อ
ไปชูนมันเด้อ อันนี้นะ จวดเลยอันนี้นะ
เลิศ
มาคุงเฮิม
หุงเฮิมที่เกือบสุก
ฮะ
สีโคตรงามเลย
แม่ละว่าเพีย
ยังอยู่ พอได้คนอยู่แล้วว่ะ
เอามาคนแน่ เฮ้ย อันลุยแล้วไปเฮ็ดแนวมาคนมาหายละ
บ่วง บ่วง
โอ้ย พี่น้อง
เกือบบ่ได้กิน
เกือบไม่ได้กิน นี่ว่าบ่วง
บ่วง บ่วงอยู่ดง
นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ดงอยู่ป่า นี่เดี๋ยวก็ใส่ไปก่อน
ใส่ไม้ไฟไปก็ได้
ถุงเอาเป็นประโยชน์อยู่เนาะ
มีประโยชน์อยู่แหละ
มีประโยชน์หลายกว่าเจ้าอยู่
มันเหลือในถุง ลืมออกบ่
หยวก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 
ຍົວະໆ ພີ່ນ້ອງ ຍົວະໆ.
ລູກພີ່ຍັງມາດູແຕ່ລູກພີ່ອະ ຕໍ່ຫົວຕໍ່.
ຄືຊິຈາງນະແທ້.
ບໍ່ຈາງ ກິນມາແລ້ວ.
ຄືຊິຫວານເຮົາ.
ຫອມເດ້ ພໍແລ້ວວ່ານ້ຳສອງຕຸກ ເຂົາກິນບໍ່?
ພໍຢູ່ດອກ.
ພໍບໍ່ເຮີ້ຍ ກະຖອກໃສ່.
ພໍຢູ່ດອກ.
ນ້ຳນັ້ນກໍມີກະຖອກໃສ່ ຕຸກໃຫຍ່ແລ້ວກໍໄດ້ມາເຊື່ອງໄວ້.
ແມ່ມາຊີມດູແມ່ ເດີພີ່ນ້ອງ.
ພໍແລ້ວເນາະ.
ນີ້ນະຮະ ສຳເລັດເສັດສິ້ນ.
ວ້າຍ ອັນນັ້ນແມ່ແບ່ງເອົາແມ່ ແມ່ນະ
ແຄບໝູ ເອົາລະບໍ່?
ກິນນະຈ້າ. ອຸ້ຍ ປາແດກປົງໄວ້ ປານມັນຄືປານວ່າເຮົາຂັງເນາະ ພີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຂັງ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຜູ້ສະໜັບສະໜູນເດ້.
ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ.
ແຄບໝູ ສະເລີບ ເລີດ ຂໍຊິມສັກນິດຊິ. ອໍ
ນີ້
ປີ້ງໄກ່ເດ້.
ກິນເຂົ້າເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້.
ສະເຫວີຍອາຫານເພດນະບັດນີ້.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງລຸຍເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ ເຂົ້າລຸຍ. ອັນນີ້ຕຳໝາກຫຸ່ງ ປີ້ງໄກ່ ນີ້ເນາະ ເຮັດ
ໝາກພິກເດ້.
ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບໍ່ວ່າດອກ ຍຸບດອກ ເອີ ພິກຍຸບບໍ່?
ໂອ້ ຜັກ
ບໍ່ເຜັດກໍຍຸບໝາກພິກເອົາເດີ. ຢູ່ປ່າບໍ່ມີຢາດີກະເພາະກໍມັນນະ.
ອະໄລທີ່ມາຕັ້ງບ່ອນແດດແທ້ບັດນີ້ນະ.
ຈັ່ງວ່າແດດສ່ອງເລີຍເດີ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ເລື່ອງ
ໃຫ້ພໍ່
ພິກເນາະ
ເຂົ້າມາ.
ມາຫ້ວຍ
ຜັກ ຜັກ ຜັກ
ຫາກັນແລ້ວໄປພາຍໜຶ່ງ ຍັງອີກພາຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ອີກປະມານອັນສອງສາມມື້ຄືຊິແລ້ວ ກະໄວ້ເດີ ອີກສາມມື້ອັນນີ້ແຫຼະ.
ໃຄຫຼອກລວງເອົາມາເລີຍ.
ມື້ແລກເປັນມື້ທົດສອບສາກ່ອນ ປູກມັນ.
ແມ່ເພິ່ນວ່າເອົາມາໃສ່ເຮັດສະພານ
ເພິ່ນວ່າຊິໄດ້ເຮັດສະຄາມັນນະ. ອາ ຍັບເຂົ້າພາ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ມາເດີຈ້າ.
ໃຄຫຼອກລວງ.
ພີ່ນ້ອງ ຈິງກິນເຂົ້າຢູ່ປ່າແຊບເດີ.
ສະບາຍເສີຍ.
ບັດນີ້ສະແລກກໍຊິກິນເຂົ້າເດີ. ສະນີ້ຈົບຄລິບຫັ້ນແນ່ ຈົບຄລິບເດີ <laughs> ສາວເສືອແດງນະ.
ຝາກກໍບອກກິນ
ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກຕາມ ກົດກະດິ່ງເຂົ້າໄປ ຄລິບໜ້າມາສວນຄືເກົ່າ.
ໄປພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ເອົາ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.